สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะมาปลูก บอนสีนะครับ ก็คือนี่ครับ ชายชลนะครับ แล้วต้นนี้นะครับ นางไหมซึ่ง น้องสาวนะครับ ส่งมาให้ส่งมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ส่งมาให้ ก็เลยจะเอาลงกระถางนะครับ ที่เป็นกระถางเนี่ยใบใหญ่ขึ้นแบบนี้นะครับนี่ นะครับจะเอามาลงกระถางใบใหญ่ เพื่อว่าปลูกไว้ให้มันเป็นแบบว่า ต้นแม่พันธุ์ในอนาคตนะครับ เพราะว่าที่บ้านของพ่อพงษ์ ไม่ยังไม่มีชายชลที่ต้นใหญ่นะครับ เพิ่งมีต้นเล็กๆนะครับ เป็นเบบีอยู่เลยนะครับ อันนี้น้องสาวส่งมาให้ต้นใหญ่มากนะครับ ดูครับ ต้นใหญ่มากแต่ว่าการกัดสีนะครับ มีแค่ใบนี้ใบเดียวที่เห็นชัดหน่อย ส่วนใบอื่นก็ ยังเป็นสีเขียวเยอะกว่าสีชมพูนะครับ นี่ครับ นี่จะปลูกไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นนางไหมนะครับ นี่ครับ นางไหมนางไหมนี่ก็ที่บ้านของพ่อพงก็มีอยู่ต้นเดียวนะครับ พอดีน้องมีหลายต้นน้องก็เลยแบ่งมาให้นะครับ หลานไปเที่ยวบุรีรัมย์นะครับ น้องก็เลยส่ง ฝากหลานมาให้นะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อพงจะทำการลงกระถางนะครับนี่กระถางที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับอุปกรณ์ขุยมะพร้าวนะครับ แช่น้ำไว้หนึ่งวันแล้วนะครับ แล้วก็ดินนะครับ ดินนี้ก็จะเป็นหน้าดินนะครับ หน้าดินที่หลังบ้านเราเองนะครับ ใต้ต้นมะขามนะครับ เดี๋ยวจะทำการปลูกเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นน้ำนะครับ เตรียมไว้รดนะครับ อันดับแรกนะครับ พ่อพงจะปลูกต้นนี้ก่อนนะครับ ชายชลนะครับจะเอาออกจากกระถางนะครับ ซึ่งกระถางใบมันยังเล็กอยู่นะครับ ก็จะเอาออกจากกระถางนี่ครับ กระถางนะครับ เราก็จะเอาขุยมะพร้าวนะครับรองก้นก่อนนะครับ เพื่อให้ออกซิเจนผ่าน ก้นมันได้ดีนะครับ แล้วก็อ่ามันก็จะโล่งตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาเราลดน้ำ นะครับ จะมีน้ำก็จะไหลลงสู่นี้นะครับ ออกซิเจนตามรูเนี้ยก็จะทะลุเข้าไปหาดินได้นะครับ นะครับ ก็ใส่สักประมาณสัก นี่แหละครับ เอาพอประมาณนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับนี่ประมาณหนึ่งส่วนสี่ของกระถางนะครับ ความสูงของกระถาง อันนี้เราก็เอาดินนะครับ หน้าดินเนี่ยลงนะครับ หน้าดินนะครับ ลงไปครับ นะครับเอาดินลงไป ครับ ดินลงไปแล้วก็เอา อันนี้ ลงเข้าไปหน่อยนะครับ ขุยมะพร้าวมะพร้าวสับนะครับ อันนี้นี่ก็จะเอากระถางนี้นะครับ ลงนะครับเอาออกแล้วก็จะเอาลงนะครับนี่ครับ นี่น้องก็ใส่ใบก้ามปูมาเต็มเลยนะครับ เนี่ยมีแต่ใบก้ามปูนะครับ เดี๋ยวจะเอาออกใบก้ามปูออกก่อน นี่ครับมีแต่ใบก้ามปูเยอะมากเลยนะครับน้องก็ใส่ มีดินอยู่ครึ่งกระถาง นอกนั้นเป็นใบก้ามปูครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะเอาออกจากกระถางนะครับ นี่ครับมีแต่ดินใบก้ามปูทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ เป็นดินใบก้ามปูนะครับ มีแต่ดินใบก้ามปูเดี๋ยวเอาดินนี้ผสมด้วย มีแต่ดิน นี่นะครับ ก็เอาดินใส่ นี่ครับ ในนี้ก็ย้ายกระถางนะครับชายชล ใบก้ามปูเลย ใบก้ามปูที่มาจาก ที่น้องเอามาให้ครับ เราก็ เอา ขุยมะพร้าว มะพร้าวสับนะครับกบ กบ นะครับชายชลนะครับปลูกเรียบร้อยละชายชล นี่เหลืออีกหนึ่งกระถางนะครับก็จะลง นางไหมครับ ชายชลกระถางนี้นะครับอันนี้ปลูกนางไหมนางไหมก็ปลูกเหมือนกันนะครับ นี่ครับเอาใส่ลงไปเลยครับ มะพร้าวสับ ปลูกเหมือนกันแหละนะครับ แต่ว่าดินที่ พ่อพงใช้เนี่ยก็จะเป็นดิน ธรรมชาตินะครับดินจากบ้านเราเองเราไม่ได้ซื้อนะครับ ก็เป็นดินหน้าดินนะครับ เป็นหน้าดิน นะครับ เป็นหน้าดินผสม อ่าอยู่ใต้ต้นมะขามอะครับ อันนี้ก็จะเอา อันนี้ลงเลยนะครับ นางไหมนะครับ ใบก้าปูทางนี้เลย ส่วนมากน้องที่เขาปลูกเนี่ยเขาใช้แต่ใบก้ามปูเป็นหลักนะครับนี่ครับ ดินน้อยมากเลยนะครับมีแต่ใบก้ามปู เนี่ยครับมีแต่ใบก้ามปูทั้งนั้นเลย เนี่ย มีแต่ใบไม้ <laughs> ไม่มีดินเลยครับ โอ้มีแต่ใบไม้ ครับ ถ้าถ้าอย่างพ่อพงษ์อะปลูกก็จะส่วนมากก็เอาอย่างเงี้ยผสมดินไปด้วยนะครับอันนี้ใบไม้มันเยอะไป นะครับมีแต่ใบไม้ทั้งนั้นเลย คือต้องมีดินด้วย นี่มีแต่ใบไม้อย่างเดียวเลยนะครับ วางไว้ตรงกลางนะครับคันนี้ เราจะไม่ฝังลึกนะครับ เราจะไม่ฝังลงลึก เวลาปลูก จะให้อ่าระดับหัวมันเนี่ยโผล่โผล่ดินขึ้นมาครับ นี่ครับ จะทำการปลูกอย่าแบ่งไอ้นี่มาใส่ทางนี้ด้วย มะพร้าวสับ นี่ครับ ปลูกแล้วทั้งสองกระถางนะครับคันนี้เดี๋ยวพ่อผมก็จะเอาน้ำรดนะครับปลูกแล้วคันนี้เราก็เอาน้ำรดนะครับ น้ำรดชุ่มเลย นี่ครับพ่อพงได้ทำการปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เป็นอันนี้จะเป็น ชายชนนะครับบอนสีชายชนนะครับส่วนต้นนี้นะครับก็จะเป็น นางไหมนะครับท่านผู้ชมนี่ครับได้ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ อันนี้เราก็รอติดตามความสวยงามต่อไปนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับสีของ อ่า ชายชนจะใบจะ ป้ายสีเยอะหรือไม่นะครับเราก็รอติดตามอันนี้ป้ายสีนิดเดียวเองนะครับบางใบไม่ป้ายสีเลยนะครับมีแต่ เป็นสีเขียวนะครับ เห็นเขาบอกว่า ชายชนนี่เขาไม่ได้เรียกว่ากัดสีนะครับเขาเรียกว่า ป้ายสีนะครับนี่ครับ นะครับนี่สวยงาม ชายชลต้นนี้แหละนะครับ คือต้นที่ ใหญ่ที่สุดที่บ้านเราที่มีนะครับ น้องสาวส่งมาให้นะครับ ส่วนนางไหมนะครับ ก็มีอยู่แล้วต้นหนึ่งนะครับ ก็ต้นโตกว่านี้หน่อย แต่ว่าต้นนี้น้องสาว เอามาเพิ่มให้เป็นสมาชิกเพื่อว่าเราจะได้ ขยาย ให้เยอะขึ้นนะครับ นี่ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ